เด็กๆคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาอ่านสระเออละเมอไปด้วยกันก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ สระเออละเมออ่านตามนะคะ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา คำร้องนี้นะคะจากทานปัญญาเขาบอกว่า มีฉันกับเธอละเมอละเมอหลับตา ละเมอหลับแล้วก็เดิน ละเมอเผลอเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มาจ๊ะเอ๋กันพอดีนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมา นะคะ ทีนี้เรามีท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะ เพลงสระเออละเมอ มีอยู่2จังหวะค่ะ จังหวะที่1ค่ะพี่บอง จังหวะที่1ก็คืออะไรคะ ก็คือท่าละเมอเลยค่ะ แบบนี้ ท่าที่2ก็คือตื่นมาแล้ว จับที่หัวใจตัวเอง มี2ท่านะคะ 1 1 2 1 2เราลองมาทำพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่บองบอกค่ะค่ะค่ะก็โอเคแล้วนะคะ 1 2 เริ่ม สระเออละเมอ เธอกับฉัน ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอละเมอตื่นมา แบบนี้ทีนี้ลองมาทำแบบ เร็วขึ้น จังหวะที่เร็วขึ้นกันดีกว่านะคะ 1 2 3สระเออละเมอ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้าพูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอละเมอตื่นมา นะคะลองไปฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่าทางประกอบที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนสระเออนะคะสำหรับวิธีการเขียนสระเออนะคะก็ง่ายมากเลยสระเออมีพี่กับน้อง มีสองตัวพี่คนพี่ก็คือสระเอคนน้องก็คือสระ อแบบนี้มารวมกันกลายเป็น สระเออนะคะก็มีอะไรบ้างนะมีสระเอตรงกลางเป็นพยัญชนะแล้วข้างหลังจะเป็นอ นะคะ เรียกว่าสระ เออเช่นครูจะเขียนคำว่า เธออยู่ที่ไหนเอ่ยเห็นนักเรียนเห็นคำว่าเธอในบทเพลงนี้ไหมคะ ก็อยู่ที่นี่ไงคะถูกต้องค่ะก็คือเอาพยัญชนะวางไว้ตรงกลางนะคะ ก็เป็นทอเออ เธอนั่นเอง หรือว่าจะเป็นคำว่าอะไรนะ คำว่ามอเออเมอ ก็เป็นสระเออหรือว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะพอเออเพอไม้โท เพอจอเออเจอไม้โทเจอ เพอเจอก็เป็นสระ เออนั่นเองค่ะนักเรียนเห็นคำไหนอีกคะลองดูสิ เก่งมากเธออีกแล้วบรรทัดต่อไปก็คือคำว่า เออเอออเออรู้ไหมเล่าอะไรคะเล่าเธอ ละอะไรละเมอตื่นมาเก่งมากเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวหน้าต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีสระเออกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่ลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ลิลลี่จะมาสอนเด็กๆอ่านคำที่ผสมด้วยสระเออค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ คำแรกนะคะ อ่านว่ายังไงคะ เดี๋ยวพี่ลิลลี่เอาเลเซอร์ขึ้นมาก่อนนะคะ เด็กๆอุ้ยมีลอยกระทงด้วยสวยงามนะคะ คำนี้อ่านว่า กอเออเกอ เกออ่านตามพี่ลิลลี่นะคะ ต่อไปนะคะตอเออเตอ เตอ ต่อไปนะคะเด็กๆบอเออเบอ เบอชอเออเชอ เชอ ซอเออเซอ เซอ ทอเออเธอ เธอ รอเออเรอ เรอ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นคำที่ มีอยู่สองพยางค์ค่ะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอชายคนนี้กำลังนอนหลับอยู่แต่ว่าเป็นไงคะเผลอละเมอ เดินออกมานะคะผอเออเผอ รอเออเรอ เผอเรอ ออำอำพอเออเพอ อำเภอเด็กๆอยู่อำเภออะไรคะ เด็กๆอยู่อำเภอเวียงแหงนั่นเองค่ะ เมืองแหงเมืองแห่งความสุขนะคะ ต่อไปนะคะจอเออเจอ ทอเออเธอ เจอ เธอ ค่ะต่อไปนะคะเป็นนิทานสระเออค่ะ เด็กๆลงมาดูนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างเด็กๆอย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ ตัวละครของเราก็จะมีมาลีมีโจ แล้วตอนสุดท้ายก็จะมีแอบมีอะไรโผล่ออกมาด้วยนะคะเราต้องดูนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ มาลีมาเจอโจ มาลีก็เย่แบบนี้แล้วก็มาเจอโจเพราะว่ามาเจอโจเธอก็เลยนะคะ เธอดีใจก็เย่แบบนี้เลย เมื่อกี้โจก็บอกว่าอะไรคะ โจ ละเมอ เมื่อกี้โจทำท่าอย่างนี้หลับตาอย่างนี้เขาละเมอเดินออกมา โจ มาเจอ มาลีพอดีโจก็เดินออกมาละเมอแล้วก็มาจ๊ะเอ๋กับใครคะมาลี แล้วเรื่องจะเป็นยังไงต่อเนาะ โอ้ อะไรเนี่ย โจกะมาลีเจอดี โอ้เจออะไรเนี่ยดำๆ ดูสิเงาอะไร อ่ะ นักเรียนดูสิ ดูสิคะว่าอันนี้มันคือเงาอะไร โผล่ออกมาแบบนี้ เฮ้ย จะเป็นผีหรือเปล่านะ ผีมีเขี้ยวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ปรากฏว่าเป็นอะไรคะ อ่านพร้อมกันนะคะ โจดู ดูไป เขาเจอเงาลูลู ปรากฏว่าเป็นแค่เงาของลูลู คือสัตว์เลี้ยงของโจนั่นเองที่แอบเดินตามโจออกมานั่นเองนะคะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ นิทานสระเออสนุกไหมคะ พี่ลิลลี่นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวครูไอซ์จะมาสอนและอธิบายใบงานให้เด็กๆฟังค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆเป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้พี่ลิลลี่นะคะ ก็มาสอนนักเรียนอ่านคำที่มีสระเออ แล้วก็มาเล่านิทานสนุกๆ นิทานสระเออให้นักเรียนฟังเป็นไงบ้างคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามพี่ลิลลี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าสู่การอธิบายใบงานที่ 7 กันค่ะ ใบงานที่ 7 จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่ใบงานที่ 7 การประสมคำสระเออได้เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับใบงานที่ 7 นะคะ นักเรียนเปิดแล้วใช่ไหมคะถ้าเปิดแล้วนะคะ เรามาศึกษาพร้อมกันเลยค่ะว่ามันทำอย่างไร ใบงานที่ 7 นะคะ การประสมคำที่เป็นสระเออนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้น นะคะ จับคู่กับคำอ่านสะกดคำให้ถูกต้องนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็น คำที่ผสมด้วยสระเออ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคำอ่านหรือคำที่อ่านสะกดคำนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้อง นะคะ สำหรับข้อที่ 1เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่า ทอเออเธอ อ่านด้วยนะ จอเออเจอ ลอเออเลอ คำนี้ ซอเออเซอ มอเออเมอ บอเออเบอ อเออเออ รอเออเรอ ชอเออเชอ พอเออเพอ นะคะ แล้วคุณครูเฉลยให้แล้วข้อที่10นะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะคำว่าพอเออเพอ คำว่าพอเออเพอเวลาอ่านเราออกเสียง พอ เออเพอใช่ไหมคะ เราออกเสียงพอเออเพอก็ขีดเส้นมาเลย ต่อไป คำว่าทอเออเธอบ้างดีกว่า คำแรกนะคะคำนี้คำแรก ทอเออเธออยู่ที่ไหนเนาะอันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นชอเออ นะคะครูเปลี่ยนเลเซอร์แป๊บหนึ่ง คำแรกคือชอเออ เชอ คำที่สองซอเออเซอ รอเออเรอมอเออเมอ ทอเออเธอ จอเออเจอ ลอเออเลออเออเออพอเออเพอ และบอเออเบอ นะคะ ทอเออเธออยู่ที่ไหนเนาะ ถูกต้องค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนก็ขีดเส้นใต้มาเลยขีดเส้นโยงเส้นนะคะ มาที่การออกเสียงว่าทอเออเธอ อันนี้นะคะเป็น เสียงฝั่งนี้เป็นเสียงที่เราอ่าน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นคำให้เอามาโยงจับคู่กันให้ถูกต้องระหว่างคำกับเสียงที่อ่านนะคะ โอเค นะคะเอาอีกสักข้อหนึ่ง เอาคำว่าจอเออเจอดีกว่า จอเออเจออยู่ที่ไหนคะ ก็อยู่ถัดกันไปเลยสิคะคุณครูคะอยู่ถัดกันไปเลยถูกต้องค่ะอยู่ถัดจากคำว่าทอเออเธอเลยนะคะโอเคนะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วปุ๊บโอ้ บางคนทำเสร็จแล้วปุ๊บโอ้หนูทำเสร็จแล้วหนูไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ใช่นะคะเราต้องเป็นไงคะ เราต้องอ่านด้วยถูกต้อง นะคะถ้าเกิดว่าเราทำอยู่อย่างเดียว เราก็เสร็จแต่ว่าเราไม่ได้อ่านเราเป็นไงเราก็จะ ลืมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเขียนการบ้านเสร็จแล้วเราก็ต้องทบทวนอ่านด้วยและที่สำคัญนะคะถ้าใครส่งคลิปวิดีโอการอ่านของตัวเองเข้ามาในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองก็จะมีคะแนนพิเศษจากครูประจำชั้นให้อีกด้วยค่ะ ใครอยากได้ดาวใครอยากได้สติกเกอร์นะคะก็อย่าลืมส่งเข้ามาได้ที่ไลน์ผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมช่วงนี้ใกล้เทศกาลอะไรคะอะไรเป็นสีชมพูดิ้นดิ้นอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงไหนคะตรงข้างๆตรงนั้น ก็คือกระอะไรคะกรอะกระทอโองอทงกระทงนะคะถ้าใครจะไปลอยกระทงเด็กๆต้องอย่าลืมเหมือนกันนะคะต้องรักษาระยะห่างจากคนประมาณ 1-2 เมตร นะคะแล้วอย่าลืมไปเจอผู้คนต้องใส่อะไรคะ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะเวลาใส่ เราใส่แบบนี้นะคะพอเราใส่ปุ๊บเราจับตรงนี้ได้ไหมนักเรียน อ๋อไม่ได้นะคะ เราห้ามจับบริเวณนี้ถ้าเราจะถอดเราต้องจับที่สายของมันถอดออกแบบนี้นะคะแล้วที่สำคัญโอ้โหเมื่อกี้คุณครูไปจับตรง ข้างหน้าของแมสที่เป็นแหล่งรวมเชื้อโรคแล้วคุณครูต้องทำไงคะ คุณครูก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์ไปเลยสิคะนักเรียน นะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคระบาดไวรัสโคโรนาโควิด -19 ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองและคนรอบข้างนะคะโอเคเด็กๆครูไปก่อนนะคะอย่าลืมอ่านหนังสือส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ